ผมบอกเลยนะครับว่าข่าวนี้เนี่ย ผมอ่านแล้วผมยังขนลุกไม่หยุดเลยครับ คาเซมิโร่นะครับประกาศว่าจะขอแขวนสตั๊ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะพี่รักมากเลยเหรอคืออย่างนี้นะครับโดย มีข่าวออกมานะครับว่าเขาได้ปฏิเสธคำเชิญชวนนะครับของดานิโลนะเพื่อนร่วมชาติของเขานะครับเพื่อนร่วมชาติบราซิลของเขาที่ปัจจุบันนี้ค้าแข่งกับยูเวนตุสนะครับดานิโลเนี่ยได้ชวนคาเซเนี่ยไปอยู่ด้วยนะครับให้ไปเล่นที่นั่นในช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับแต่คาเซก็ได้ปฏิเสธไปนะครับโดยเขาบอกว่าเขาจะ retire กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ขอเป็นตำนานที่แมนยู อู้หูขนลุก นะฮะคือเขามาฤดูกาลแรกแมนยูก็รักเขาไม่รู้จะรักกันยังไงแล้วนะแฟนๆแมนยูก็รักเขาไม่รู้จะรักยังไงแล้วครับ ผมเป็นแฟนหงแดงผมยังชอบคาเซมิโร่เลยและคาเซมิโร่แบบ ทำแบบนี้คือแบบ คือน่าภูมิใจว่ะน่าปลื้มใจแทนแฟนแมนยูนะฮะแต่ว่า อันนี้ผมไม่รู้เรื่องรายละเอียดสัญญาของคาเซมิโร่นะครับรู้แต่ว่าเขารับค่าเหนื่อยระดับ 300,000 กว่าปอนด์นะฮะนี่เขาเซ็นสัญญายาวถึง 4+1 ปีเลยเหรอ ก็เท่ากับ4 ปีแล้วก็เพิ่มออปชั่นไปได้อีกปีหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าเกิดอยู่จนครบสัญญาเนี่ยก็เท่ากับว่าอยู่จน แขวนสตั๊ดได้เลยอะนะ สุดยอดนะครับคือเอาใจแฟนๆไปเลยนะฮะคือแบบเอายกให้เป็นแบบ ที่สุดเลยอะ <laughs> คือแค่มาฤดูกาลแรกเนี่ยพี่ก็จะขึ้นเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับถ้าพี่ยังยืนกรานที่จะแขวนสตั๊ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยและในระยะเวลาที่พี่คุม แดนกลางให้แมนยูอยู่เนี่ยในระยะเวลา4 ปีเนี่ย ได้แชมป์ติดมือแชมป์ถ้วยเมเจอร์เนี่ยติดมือมาสักถ้วยหนึ่งนะ ขึ้นแท่นตำนานไปเลยฮะ สุดยอดมากๆแล้วเขาบอกนะครับว่าเขาไม่มีความคิดที่จะเป็นโค้ชนะฮะยังไม่มีแนวคิดนี้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าทุกๆวันนี้เขาก็เหมือนเป็นโค้ชในร่างนักฟุตบอลอยู่แล้วก็จริงอ่ะก็คือเขาเป็นทั้งบุญและบู๊ในคนเดียวกันนะครับการอ่านเกมการอะไรของคาเซมิโร่นี้ต้องบอกเลยว่า ในบางเกมหรือเกือบทุกเกมเนี่ยเรียกได้ว่าอ่านขาดจริงๆที่ผมเคยพูดถึงเขาไปแล้วในก่อนหน้านี้นานแล้ว <laughs> ที่บอกว่าเวลาเขาจะเข้าตัดบอลเขาจะอะไรเขาคิดล่วงหน้าไป2ก้าวเลยว่าตัดบอลเสร็จปุ๊บบอลจะต้องไปอยู่ที่คนไหนจะต้อง ไม่เข้าทางไม่เข้าบอลสเปซสปะให้บอลแบบกระเด็นออกไปเฉยๆนะครับแต่ว่าบอลจะต้องเข้าไปพอออกไปแล้วเนี่ยเพื่อนร่วมทีมของเขาจะต้องได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ คือ ว่าที่ตำนานแมนยูครับคาเซมิโร่ครับสุดยอดจริงๆกับใจของเขาที่ มีสายเลือดแห่งราชันแต่กลับมาหลงรักปีศาจแดงและจะแขวนสตั๊ดกับปีศาจแดงขึ้นเป็นตำนานของปีศาจแดงคนต่อไป สุดยอด